ซีรีส์คำนวณตาดอกเบี้ยเงินฝากของข้อตปิกวันนี้ฝากเงิน40,000 0บาทกับแคมเปญบัญชีเงินฝากซูเปอร์ออมซัพย์พิเศษนะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง1.85%ต่อปีนะครับนาน12เดือนฝากนะครับ400,000ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับเรามารู้จักเงินฝากซ u เปอร์ออมซัพย์พิเศษ อัตราดอกเบีย้ยสูงถึง1.85%นาน12เดือนกันก่อนเลยครับเป,รเปิดบัญชีขั้นต่ำ1,000 0บาทเท่านั้นนะครับฝากและถอนนะครับได้ไม่จำกัดนะบุคคลธรรมดาอัตราดอกเบีย้ยไม่ถูกหักภาษีณนะที่จ่ายรับดอกเบีย้ยไปเต็มๆเน้นๆน,น,นะครับรับเปิดบัญชีทุกสาขาทั่วประเทศนะครับเท่านั้นนะโดยเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงสิ้น ปีนะครับสิ้นปี2568หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินนะครับก็จะมีการประกาศสิ้นสุดระยะเวลาการฝากนั่นเองนะครับหมายเหตุ hate, นะครับปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษอยู่ที่1.5%ต่อปีนะครับแต่มีการบวกเพิ่มอีก0.35%ต่อปีทำให้นะครับเป็น1.85%ตต่อปีนั่นเองนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบี้ย เงินฝากซูปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษของธนาคารและก็เงินไขอื่นเป็นไปตามระเบียบของธนาคารนั่นเองเงื่อนไขของการถอนล่ะนะครับถอนได้เดือนละ1ครั้งโดยไม่เสียค่าธรรมเนียมแต่หากเดือนใดนะครับมีการถอนมากกว่า1ครั้ง จะคิดค่าธรรมเนียมการถอนครั้งที่2และครั้งต่อๆไปในอัตราร้อยละ0.5ของจำนวนเงินที่ถอนแต่ไม่ต่ำกว่า500บาทต่อครั้งนะครับวันใดมีเงินฝากคงเหลือต่ำกว่า10,000บาทจะไม่ได้รับอัตราดอกเบีย้ยเงินฝากในวันนั้นเพราะอัตราดอกเบีย้ยคิดเป็นรายวันนะครับจ่ายดอกเบีย้ยจะจ่ายนะครับสองครั้งต่อปีก็คือวันที่29มิถุนายนกับ29ธันวาคมของแต่ละปี รับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง30ทนะครับธันวาคม2568เลยทีเดียวนะครับเพราะมีการปรับเปลี่ยนเนะาะอัตารายืดอายุไปนะครับหรือก่อนจะเต็มวงเงินหรือสิ้นสุดโครงการนะครับคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น4 0 0 0 0นดอกเบี้ย1.85%จนะครับจำนวนวัน365วันดอกเบี้ยรับ7,400บาทนะครับ สรุปเงินต้นนะครับ400,000บาทบวกดอกเบีย้ย7,400บาทนะครับแต่ตาดอกเบีย้ยไม่ต้องถูกคับภาษีจ่ายเพราะว่านะครับยังไม่เกินนะครับยังไม่เกิน20,000บาทและแถมถ้าเป็นบุคคลธรรมดาไม่ถูกคัภาษีแน่นที่จ่ายแน่นอนนะครับสรุปคือ407,400บาทรับไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด subscribe กลับมาพบกับนะครับเงินฝากแคมเปญดีๆในทุกๆวันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหาก ท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งเล่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะครับ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน่น นะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C ีนะครับมีการายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ามศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำเอาไว้นะครับสแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยง,งานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ลเลด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกปเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือท้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลน,นะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ